สวัสดีค่ะทุกคนรอบดึก นี่ ได้น้ำใหม่มา ระหว่างอ่านหนังสืออยู่ก็แบบหิวไงกระหายน้ำก็เลยไปซื้อน้ำที่เซเว่นมา อันเนี้ยถูกใจใส่ healthy พลังงาน0แคลแต่ว่าเขาบอกที่ขวดอะ มัน ที่ตัดสินใจซื้อมาเพราะว่าเขาบอกว่าปริศนาท้าให้ทายรสอะไรก็คือเราจะไม่รู้เลยว่ารสอะไรแล้วเผอิญไปเห็นที่ตูด มันมีเหมือนอะไรนะจุดอะเนาะพี่เมย์ขวดเนี้ยสีน้ำเงินแล้วก็ อันเนี้ยสีเขียวส่วนอันเนี้ยไม่มีเลยก็เลยหยิบมา เพราะว่ากะว่า3กระป๋องเนี้ย รสชาติมันจะไม่เหมือนกันเลยเดี๋ยวเรามาลองดูว่า แต่ละกระป๋องอะ สีจะต่างกันไหมแล้วรสชาติจะต่างกันหรือเปล่านะคะ พี่เมย์ช่วยตาลไม่รู้รสแน่เนี่ย อันนี้สีฟ้า รสอะไรวะ พี่เมย์ช่วยชิมหน่อยดิรสอะไรอะ แต่หอมอะ อันเนี้ย รสอะไรอะ <laughs> ผ่านไม่รู้แล้วกันมันเหมือนกับ
บลูฮาวาย
ประมาณนั้นแหละบลูฮาวายแล้วลองดูอันนี้ดิ เฮ้ย เอ้ามันก็สีฟ้าเหมือนกันน่ะ
เหรอ
โดนหลอกแล้วมั้ง
เออ
ทาสการตลาด เอ้าบลูฮาวายเหมือนกัน
เอ้ยเออ ใช่ไหม
กระป๋อง15 บาทจัดมา3กระป๋อง
มีสามสีไงเห็นปะฟ้าส้มเขียว
ถึกตัวอีกแล้ว อันนี้ก็สีฟ้า
เออฟ้าหมดเลย
สรุปจบ
ฟ้าหมด
ไม่รู้เลยว่ารสอะไรแต่ว่า
ป่องมันมีเห็นปะ ตัว WTF อะ
มันรสชาติเหมือนกันหมดเลย
ไม่ WPF อะมันมีสามสีไงฟ้าส้ม เขียวไง
มันก็ไม่ต่างกันนะ
เจออีกก็ค่อยซื้ออีก
ปริศนาท้าให้ทายรสอะไร
เจออีกก็ค่อยซื้ออีก
อ๋อหรือว่ามัน ก็เหมือนกันทั้งหมดนั่นแหละแต่เขา
เหรอ ไม่รู้รสอะไร
ไม่บอกว่ารสอะไรเฉย
อ๋อเออน่าจะอย่างนั้นแหละมั้ง
ๆโง่ไงโง่ไง
<laughs> ว่ามันบลูฮาวายอะ
ไปแล้วทุกคนบ๊ายบาย